สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะครับของบทที่ แปด การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ ในหัวข้อความถี่ธรรมชาติและการสั่นพ้องนะครับ ความถี่ธรรมชาติคืออะไรและการสั่นพ้องคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ทำความเข้าใจกันในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจกันครูอยากจะให้เราได้ลองดูคลิปวิดีโอสองคลิปวิดีโอนี้ครับ คลิปแรกนะครับจะเป็นคลิปของสะพานทาโคมานะครับ ซึ่งเป็นคลิปที่ถูกถ่ายเก็บไว้นะครับ เป็นเหตุการณ์ ถล่มลงมานะครับของสะพานทาโคมา ให้ดูคลิปนี้กันนะครับ
การถล่มของสะพานทาโคมาเป็นนาฬิกาปลุกสำหรับนักออกแบบสะพานแขวน ในความบอบบางของสะพาน พวกเขาประเมินแรงลมต่ำไป ปริศนาอยู่ที่ความจริงที่ว่าทาโคมาถูกออกแบบให้รับแรงลม หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง แต่ความเร็วลมในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นั้นอยู่ที่ สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงเท่านั้น แจ้งให้ปริศนาอยู่ที่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าความถี่ทางธรรมชาติ
อ่า จากคลิปนี้นะครับเราก็จะเห็นได้ว่าสะพานทาโคมาเนี่ยมันเกิดการสั่นใช่ไหมครับ มันเกิดการสั่น และเป็นการสั่นที่รุนแรงมากด้วย นะครับ ในคลิปวิดีโอเนี่ยเขาบอกว่าในวันนั้นเนี่ย แรงลมเนี่ยมีเพียงแค่ สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่ทาโคมาเนี่ยถูกออกแบบให้รับแรงลมได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอการที่สะพานเนี่ยมันถล่มลงมา ไม่ได้เป็นเพราะแรงลมถูกไหมครับแต่เป็นเพราะ ความถี่ธรรมชาติของสะพานเนี่ยดันไปพอดีกับความถี่ของลมที่เข้ามาปะทะกับสะพานในวันนั้นนะครับ สมมุติว่า ความถี่ของลมในวันนั้นเนี่ยเป็น ยี่สิบ เฮิรตซ์สมมุตินะครับ ความถี่ของลมในวันนั้นเป็น ยี่สิบ เฮิรตซ์ แต่สะพานทาโคมาเนี่ยก็ดันมีความถี่เนี่ยความถี่ธรรมชาติของสะพานทาโคมาเนี่ยนะครับก็เป็น ยี่สิบ เฮิรตซ์เหมือนกัน พอ ยี่สิบ เฮิรตซ์มาเจอกับ ยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ มันก็จะเกิดการสั่นพ้องนะครับ พอเกิดการสั่นพ้องปุ๊บ วัตถุอะไรก็ตามที่เกิดการสั่นพ้องเนี่ยมันจะเกิดการสั่นด้วยแอมพลิจูดรุนแรงนะครับ ด้วยแอมพลิจูดสูงสุด สั่นแบบรุนแรงจนกระทั่งว่าถ้าวัตถุนั้นเนี่ยไม่สามารถรับการ สั่นแบบรุนแรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะเกิดการถล่มลงมาแบบสะพานทาโคมานั่นเองนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับที่อยากจะให้พวกเราได้ดูนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นปรากฏการณ์นี้กันมาบ้างแล้วนะครับ ก็ ลองดูเพื่อทำความเข้าใจกันนะครับ อ่า อย่างนักร้องโอเปร่าหรือว่าคนที่เขาสามารถทำเสียงสูงได้เนี่ยนะครับ สามารถสร้างเสียงสูงได้จนกระทั่งแก้วแตกเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในคลิปนี้นะครับ อันนี้จะเป็นการทดลองเนาะ โดยการที่เอาแก้วไวน์นะครับ มาวางไว้ข้างกับแหล่งกำเนิดเสียง เครื่องกำเนิดเสียง แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับ เห็นไหมครับ สายตาเราเนี่ย ตาเปล่า มองด้วยตาเปล่ามองแทบไม่เห็นเลยใช่ไหมครับ แต่เวลาเรา แต่เวลาที่เขาใส่วัตถุลงไป เห็นไหมครับ มันมีการสั่นเกิดขึ้นนะครับ มันมีการสั่นเกิดขึ้น เดี๋ยวเราจะลองดูภาพแบบ slow motion กันนะครับ เรามาลองดูภาพแบบ slow motion กัน เราจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย เสียงเนี่ยนะครับ ที่ทำให้แก้วเนี่ย มันเกิดการสั่นได้นะครับ เกิดมาจากการสั่นพ้อง เนื่องจากว่าความถี่ของเสียง มันไปตรงกับความถี่ธรรมชาติของแก้วนะครับ พอความถี่มันตรงกันปุ๊บ มันก็เกิดการสั่นพ้อง พอมันเกิดการสั่นพ้อง มันก็เกิดการสั่นแบบรุนแรงนะครับ เกิดการสั่นแบบรุนแรงจนกระทั่งแก้วเนี่ยรับไม่ไหว มันก็เลยเกิดการแตกออกไปแบบที่เราได้เห็นในคลิปนะครับ พอสั่นมากเข้าแก้วรับไม่ไหวนะครับ มันก็เลยแตกออกแบบนี้นะครับ อ่ะ โอเคนะ สรุปนะครับ ความถี่ธรรมชาติเนี่ยก็คือความถี่ในการสั่นหรือแกว่งของวัตถุนะครับ ที่เป็นอิสระปราศจากแรงใดๆมากระทำนอกจากแรงดึงกลับนะครับ ซึ่งความถี่ธรรมชาติเนี่ยมันมีค่าเฉพาะตัวนะครับ เช่นการแกว่งของชิงช้านะครับ จะสังเกตได้ว่าเวลาเราแกว่งชิงช้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไปแกว่งมันผิดจังหวะนะครับ มันก็จะแกว่งช้าลงใช่ไหม แต่ถ้าเราไปแกว่งมันแบบถูกจังหวะ มันก็จะแกว่งเร็วขึ้นนะครับ การแกว่งของลูกตุ้มนาฬิกานะครับ การสั่นขึ้นลงของสายกีตาร์นะครับ สายกีตาร์มีทั้งหมดกี่สายเอ่ย คนที่เป็นนักดนตรีน่าจะทราบดีนะครับ สายกีตาร์มีทั้งหมดหกสายนะครับ ซึ่งหกสายเนี้ยความหนานะครับ ความหนาของแต่ละสายจะไม่เท่ากัน พอความหนาของแต่ละสายไม่เท่ากัน ก็ส่งผลให้ความถี่ธรรมชาติไม่เท่ากันไปด้วย พอความถี่ไม่เท่ากันนะครับ เวลาดีดแล้วเนี่ยเสียงมันก็จะออกมาไม่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่าความถี่ธรรมชาติของสายแต่ละสายเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ อ่าแล้วทีนี้การสั่นพ้องคืออะไรนะครับ การสั่นพ้องก็คือปรากฏการณ์ที่มีการสั่นอย่างรุนแรงนะครับ แอมพลิจูดเนี่ยจะมีค่าสูงที่สุด ซึ่งการสั่นพ้องเนี่ยจะเกิดขึ้นได้สองแบบนะครับ อย่างแรกเลยก็คือการสั่นพ้องด้วยแรงนะครับ จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อออกแรงกระทำกับวัตถุที่เป็นจังหวะที่มีความถี่เดียวกับความถี่ธรรมชาติของวัตถุนะครับ สมมุติความถี่ธรรมชาติเป็น ยี่สิบ เฮิรตซ์ เราไปออกแรงด้วยความถี่ ยี่สิบ เฮิรตซ์เนี่ยนะครับ ก็จะเกิดการสั่นพ้องนะครับ อย่างเช่นการแกว่งชิงช้านะครับ อย่างที่ได้ยกตัวอย่างไปแล้ว สองนะครับ การสั่นพ้องด้วยคลื่นครับ การสั่นพ้องด้วยคลื่นเนี่ยเป็นการสั่นพ้องที่เกิดขึ้นโดยการส่งคลื่นนะครับ ที่มีความถี่เท่ากับความถี่ธรรมชาติออกไปนะครับ กระทบกับวัตถุ อย่างเช่น นักร้องโอเปร่าร้องเพลงจนแก้วแตกเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ดูในคลิปเมื่อสักครู่นะครับ คือถ้าความถี่ของเสียงมันตรงกับความถี่ธรรมชาติของแก้วนะครับ มันก็จะเกิดการสั่นพ้องนะครับ พอเกิดการสั่นพ้องปุ๊บ มันก็จะเกิดการสั่นแบบรุนแรงจนกระทั่งแก้วเนี่ยแตกออกไปนะครับ สะพานทาโคม่าที่ถล่มลงไปนะครับ ก็เกิดจากการสั่นพ้องด้วยคลื่นนะครับ ทีนี้นะครับครูมีแบบฝึกหัดอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองข้อนะครับ เป็นแบบฝึกหัด แปดจุดสี่ เนาะ เป็นแบบฝึกหัดในเรื่องของความถี่ธรรมชาตินะครับ เราสามารถใช้สมการในการคำนวณหาความถี่ที่เราเรียนกันมาแล้วในหัวข้อ แปดจุดสาม นะครับ ในการคำนวณในสองข้อนี้เนาะ ก็สำหรับบทที่แปดนะครับ ในเรื่องของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่าย ก็จบเอาไว้เพียงในคลิปนี้นะครับ หากใครที่ดูคลิปจนจบแล้วนะครับ ถ้าต้องการจะทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับ ในแบบฝึกหัดเรื่องของการเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ สามารถติดต่อมาขอแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกับครูได้เลยนะ จริงๆแบบฝึกหัดเนี่ยมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับ แต่ว่าเพื่อระยะเวลาที่รวดเร็วแล้วก็ไม่เป็นภาระงานให้พวกเรามากจนเกินไปนะครับ ก็จะมีแบบฝึกหัดให้พวกเราทำเพียงเท่านี้ แต่ถ้าถ้าอยากฝึกนะครับ อยากฝึกทำโจทย์ อยากทำโจทย์เยอะๆ เพื่อเวลาไปสอบแข่งขันเนี่ยจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถมาติดต่อขอรับแบบฝึกหัด หรือว่าโจทย์ที่มันมีความยาก มีความ advance มากกว่านี้มากขึ้นกับครูได้นะครับ ก็ในบทที่แปด การเคลื่อนที่แบบฮาร์โมนิกอย่างง่ายนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้
เดี๋ยวครูจะส่งแบบทดสอบท้ายหน่วยที่แปดให้พวกเราได้ทำกันนะครับ เป็นคะแนนเก็บเนาะสำหรับเป็นคะแนนสอบย่อยนะครับของวิชาฟิสิกส์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ